ในสิ่งต่างๆที่ผมอ่านมานะครับ มีหนังสือเล่มหนึ่งชื่อว่า Your Invisible Power หรือว่าพลังที่มองไม่เห็นของตัวคุณ เขียนโดย Genevieve Behrend นะครับ B E H R E N D เขาเขียนไว้อย่างดีมากเลย เขาเป็นนักเขียนที่ทรงพลังมากๆนะครับ ในประมาณร้อยกว่าปีที่แล้ว แล้วก็เขาพูดถึงว่าทุกคำพูดของเราเนี่ยมีพลังออกมา มันเหมือนกับเป็นสื่อที่ทรงพลัง ซึ่งสามารถที่จะขยายผลและก็ส่งตัวเองออกไปในทุกทิศทางนะครับ เพราะฉะนั้นคุณสามารถที่จะใช้สื่อคำพูดของคุณเนี่ยไปในทางดีก็ได้ ไปในทางลบก็ได้ คุณควรที่จะใช้สื่อคำพูดของคุณที่ออกมาเนี่ยมันแน่นอนจะต้องกระทบตัวคุณก่อน แล้วก็ไปกระทบผู้อื่นนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องหาคำพูดอะไรที่ดีๆ พูดออกมาเสมอ เพราะคำพูดทุกอย่างเนี่ยมันมาจากสมองก่อนนะ ทุกอย่างมันจะต้องผ่านความคิดออกมาก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยคำพูดก็เป็นตัวความคิดที่ตกผลึกออกมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรารู้จักตัวคนคนไหนได้ ก็ด้วยคำพูดของเขา ผมอยากจะให้กำลังใจทุกคนว่าให้ใช้คำพูดเนี่ยบิวตัวเอง สร้างตัวเอง พูดดีๆกับตัวเอง และในขณะเดียวกันก็พูดดีๆกับผู้อื่นด้วยนะครับ ตัวผมเองก็พยายามทำตัวให้ดีขึ้นทุกวันทุกวันนะครับ แน่นอนผมก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบอะไรตั้งแต่แรกตั้งแต่ก็พยายามพัฒนาตัวเอง ตอนนี้ก็ยังพัฒนาตัวเองอยู่ ตอนนี้ก็พยายามทำให้ตัวเองให้ดีขึ้นอยู่ เมื่อใดก็มีมีบางครั้งที่มีคำพูดที่แบบว่าไม่ได้ตั้งใจออกมาบ้าง ก็ต้องรีบกัดลิ้นตัวเอง แล้วก็เปลี่ยนคำพูดทุกๆวัน ผมก็คิดว่าผมดีขึ้นดีขึ้นบ้าง เล็กๆน้อยๆนะครับ ทีละนิดทีละนิดผมรู้สึกว่าในขณะเดียวกันเราสามารถทำตัวให้เป็นตัวอย่างกับเด็กก็ได้กับครอบครัวของเรากับลูกๆ กับสังคม เพราะฉะนั้นเนี่ยนั่นเป็น motivation หรือเป็นแรงจูงใจของผมอย่างหนึ่งนะครับ ที่จะทำให้ตัวเองดีขึ้น หลายท่านหรือคนที่ฟังอยู่ที่มี scientific mind หรือว่าเป็นคนที่เป็นจิตแห่งวิทยาศาสตร์ อาจจะมีความสงสัยอยู่บ้าง เป็นคนที่แบบว่าฉันต้องมีหลักฐานอะไรมาพิสูจน์สิ ไม่งั้นฉันจะเชื่อได้ไงว่า self talk เนี่ยมันได้ผลจริงๆ เกิดฉันลองไปแล้วไม่ได้ผลน่ะ เรื่องความเชื่อเนี่ยสำคัญมากนะครับ ถ้าคุณไม่เชื่อในเครื่องมือนั้น ถ้าคุณไม่เชื่อในเทคนิคนั้นนะมันก็ยากที่จะประสบความสำเร็จ ไม่ว่าอะไรก็ตาม ทุกอย่างมันต้องความเชื่อหรือไม่ว่าเราจะเรียนกับใครก็ตามเนี่ย ถึงแม้ว่าคุณสังเกตเดี๋ยวว่าถ้าเกิดเราเรียนกับคนที่มีความน่าเชื่อถือ แล้วเราเชื่อในศรัทธาในตัวคนคนนั้นเนี่ยเราก็จะได้ผล เวลาเขาสอนอะไรมาเราก็เชื่อแล้วก็ทำตามเราก็จะได้ผล แต่ถ้าเราเรียนกับคนที่พูดเหมือนเดียวกัน แต่ว่าคนคนนั้นเนี่ยเราไม่ศรัทธา เราไม่เชื่อเราไม่เคยเห็นผลลัพธ์ว่าเขาไปทำแล้วได้จริงเนี่ยถึงแม้ว่าสอนเหมือนกันพูดเหมือนกันเนี่ยพอเราสงสัยกังขาคนที่พูดแล้วเนี่ยเราก็อาจจะเอาของแบบเขาไปใช้แบบไม่เต็มใจแล้วก็ไม่เชื่อเท่าไหร่แล้วมันก็จะไม่ได้ผล นี่แหละครับเป็นเหตุผลที่ผมจะต้องเพิ่มความเชื่อให้คุณ ในเรื่องของ self talk นี่ว่าไม่ใช่ว่าเออบัณฑิตพูดแล้วก็ต้องเชื่อหมดไม่ใช่นะครับ ผมอยากจะให้หลักฐานคุณหลาย ๆ อย่าง เพื่อที่จะบอกคุณว่าให้ลองนำไปใช้ แล้วต้องลองนำไปใช้แบบด้วยความเชื่อด้วย เพราะว่าถ้าไม่มีความเชื่อมา back up มาเป็นพลังให้คุณเนี่ยก็จะไม่ได้ผล นี่เป็นเหตุผลที่หลายศาสนาสอนเรื่องความเชื่อนะครับ เพราะว่ามันเป็นพลังมหาศาล โอเค พูดถึงเรื่องงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่อง self talk นะครับ ผมจะอ่านจากหนังสือที่ผมเคยอ่านเล่มหนึ่ง ซึ่งชื่อว่า Every word has power Every word has power ที่แปลว่าทุกๆคำมีพลังนะครับ หนังสือเล่มนี้เนี่ยเขียนโดย Yvonne Oswald สะกดนะครับ Y V O N N E Yvonne Oswald นามสกุลของเขาสะกด O S W A L D นะครับ Oswald เขาเขียนแบบว่างานวิจัยโดย Raymond Birdwhistell พิสูจน์แล้วว่าคำพูดต่างๆที่คุณพูดกับคนอื่น ให้ผลลัพธ์กับคุณแค่ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ที่คุณจะได้จากการสื่อสารนั้น พูดง่ายๆเวลาคุณสื่อสารกับคนอื่นเนี่ยพูดออกไปกับคนอื่นเนี่ยคุณจะได้ผลลัพธ์ตอบกลับมาแค่ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ได้ผลนะแต่คำพูดที่คุณพูดกับตัวเอง หรือที่เรียกว่า self talk นี่เองจะได้ผลลัพธ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ของผลลัพธ์ที่คุณได้ในชีวิต พูดง่ายๆคุณได้ผลลัพธ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ว่าคุณพูดอะไรกับตัวเองคุณได้ผลลัพธ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าจิตที่น่าทึ่งของคุณให้ความหมายและทำตามคำสั่งต่างๆของคุณ อันนี้ก็เป็นงานวิจัยของฝรั่งนะครับ ผมมาอ่านงานวิจัยแล้วไม่แปลกใจเลย เพราะผมสังเกตเรื่องนี้มาจากตัวเองตั้งแต่สมัยวัยรุ่น ไม่ว่าสิ่งใดที่ผมพูดซ้ำๆกับตัวเอง จะกลายเป็นความจริง สิ่งที่ผมพูดซ้ำๆกับตัวเองมีทั้งดีทั้งไม่ดี แต่ตอนเด็กๆนี่ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องไม่ดีนะครับ ตอนก่อนที่จะมานั่งอ่านหนังสือประเภทพวกพัฒนาตัวเองเนี่ย ผมก็จะพูดว่าฉันเล่นบอลไม่เก่ง ฉันเล่นบาสไม่เก่ง ฉันเก่งกีฬาประเภทที่เล่นคนเดียว เช่นว่ายน้ำแต่ฉันไม่เก่งกีฬาประเภทที่เล่นเป็นทีม อันนี้ผมก็สรุปเองเออเองแล้วอนาคตก็เป็นแบบนั้นจริง ๆ หรือประเภทฉันไม่เก่งศิลปะก็ตกศิลปะจริง ๆ คนหน้าตาอย่างฉันคนสวยๆเขาไม่มองหรอกก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ เวลาเราพูดอะไรกับตัวเราเองเนี่ยเราได้ผลลัพธ์อย่างนั้นออกมาในโลกทันทีนะครับ หรือว่าบางอย่างผมพูดแล้วก็เป็นเรื่องที่ดี เช่น ฉันเก่งภาษาอังกฤษ แต่ว่าสังเกตว่าเอ้ยฉันไม่เก่งภาษาฝรั่งเศส จริงๆเราสรุปเองนะครับเวลาผมบอกว่าฉันไม่เก่งภาษาฝรั่งเศสเนี่ยเราสรุปขึ้นมาเองเพราะว่าจริงๆแล้วมองกลับไปเนี่ยแน่นอนทุกคนในห้องไม่เก่งหมดเลย เพราะว่าครูที่สอนนี่แบบว่าน่าเบื่อสุดๆ แล้วก็ให้ท่องแต่การ conjugation conjugation ก็คือการแจกกริยานะโหน่าเบื่อสุดๆนะครับไม่มีใครเรียนเก่งได้เลย แต่ผมจะบอกว่าหลายอย่างนะครับที่คุณสรุปกับตัวเองจริง ๆ แล้วเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของระบบการศึกษาเรื่องของอย่างเช่น ถ้าเกิดคุณเรียนตอนเด็กๆ แล้วก็ได้เกรดไม่ดีเนี่ยแล้วคุณก็มาสรุปว่าตัวเองไม่ฉลาด หรือฉันเรียนไม่เก่งหรืออะไรพวกนี้อันนั้นไม่จริงเลยนะครับคุณต้องกลับไปดูว่าระบบการศึกษามันเป็นแบบไหน ผมไม่เชื่อเลยว่ามีคนไหนเป็นคนไม่ฉลาด เราทุกคนเกิดมาเนี่ยเป็นอัจฉริยะอยู่แล้ว อย่างที่ไอน์สไตน์บอกนะครับไอน์สไตน์ confirm แต่ว่าเราเนี่ยพอโตขึ้นเราก็ถูกดึงเอาอัจฉริยะออกไปอย่างมากมายโดยผู้ใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอย่าไปเชื่อไอ้ การ talk หรือการพูดมาจากคนอื่นใส่ค่านิยมใส่ความเชื่ออะไรต่างๆมาให้เรา เราต้องเป็นคนกำหนดความเชื่อของเราเอง เราต้องเป็นกำหนดอนาคตของเราเอง ถ้าคุณบอกว่าฉันเป็นคนฉลาดโลกมันก็จะตอบโจทย์แบบนั้น คุณก็จะหาเหตุผลหาหลักฐานอะไรมาสนับสนุนความเชื่อนั้น ฉะนั้นเวลาคุณสังเกตว่าพอคุณเริ่มจะเก่งในเรื่องของ self talk พอคุณเริ่มจะสังเกตว่าต้นเหตุคือเราพูดออกไปก่อน แล้วผลลัพธ์ก็จะเป็นตามนั้น คุณจะเริ่มเข้าใจว่าเราแท้จริงเราเป็นคนสร้างอนาคตของเราได้ด้วยคำพูดนะครับ สร้างอนาคตของเราได้ด้วยคำพูด คุณฟังคำนี้ไว้ดีๆนะครับ ไม่ว่าคุณจะพูดอะไรออกจากปากออกไป มันจะกลายเป็นอนาคตของคุณ ผมอ่านหนังสือหลายเล่มมากเลย มีหนังสือดีๆ มากมายนะครับ เช่น The Power of Your Words หนังสือเล่มนี้ก็ได้รีวิวดีเยอะแยะมากมายจาก Amazon นะครับ หนังสือแปลภาษาไทยว่าพลังของคำพูดของคุณ แล้วก็มีหนังสืออีกเล่มหนึ่งชื่อว่า Change Your Words Change Your Life เปลี่ยนคำพูดของคุณ เปลี่ยนชีวิตของคุณ หนังสือเล่มนี้ก็ดีมากเลย หนังสือเล่มนี้เขียนโดย Joyce Meyer J O Y C E Joyce แล้วก็ M E Y E R Meyer หนังสือเล่มนี้ได้รับรีวิวหรือได้รับการวิจารณ์อย่างดีมากนะครับใน Amazon ห้า ดาวเกือบหมดเลยนะครับ แล้วก็คนซื้อเยอะมากเป็นหนังสือที่ดีมาก แล้วไม่ว่าจะเป็น The Secret ก็เหมือนกัน The Secret Rhonda Byrne เนี่ยก็พูดถึงเรื่องคำพูดของคุณคำพูดของคุณคือคุณสั่งอนาคตของคุณออกไป เพราะฉะนั้นคุณต้องระวังคำพูดของคุณทุกอันนะครับชอบคำพูดของคุณทุกคำอันนี้สอนมาในทุกศาสนานะครับ ไม่ว่าจะเป็นศาสนาคริสต์ผมจะยกตัวอย่างนะครับ เป็นตัวอย่างอันหนึงที่โดนใจมากๆเลยของผม อ่านแล้วแบบว่าขนลุกเลยก็คือว่าคำที่ออกจากปากของฉันจะไม่กลับมาสู่ฉันอย่างไร้ผล แต่จะสัมฤทธิ์ทุกสิ่งที่ฉันพอใจและมุ่งหมาย และสิ่งเหล่านั้นที่ฉันส่งคำไป ก็จะเจริญขึ้นด้วยซ้ำอีกครั้งหนึ่งครับคำที่ออกจากปากของฉันจะไม่กลับมาสู่ฉันอย่างไร้ผล แต่จะสัมฤทธิ์ทุกสิ่งที่ฉันพอใจและมุ่งหมาย และสิ่งเหล่านั้นที่ฉันส่งคำไปก็จะเจริญขึ้นด้วย ผมอ่านคำนี้แล้วแบบรู้สึกโดนใจสุดๆพอคุณลองคิดตัวเองสิ อย่างที่ผมบอกคุณเป็นเหมือน mini God เป็นพระเจ้าเล็กๆหนึ่งองค์ คุณส่งคำอะไรออกไปนี่มันไปสร้างให้คุณอ่ะ โอ้โห มันเป็นอะไรที่ทรงพลังสุดๆนะคุณลองนึกภาพดิ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะทำให้คุณเนี่ยเริ่มที่จะระวังคำพูดของเรา และคำพูดของเราเนี่ยเราจะต้องออกแบบให้มันโดนใจเราที่สุด เป็นอะไรที่เป็นประโยชน์กับเรามากที่สุด และมันเจ๋งที่สุด และมันเยี่ยมที่สุด ผมอยากจะฝาก self talk อีกอันหนึ่งประโยคอีกประโยคหนึ่งที่ผมพูดกับตัวเองมาตั้งแต่เด็กเลยนะครับ ตั้งแต่เป็นวัยรุ่นเนี่ยผมมี sense อย่างหนึ่งในตัวเนี่ยเหมือนเป็นสัญชาตญาณอยู่ในตัว แล้วผมพูดคำนี้กับตัวเองตลอดเวลาเลย ไม่รู้คำนี้มันมาจากไหน ไม่รู้ประโยคนี้มาจากไหนใครใส่เข้ามาในหัว เพื่อนๆไม่มีใครคิดตรงนี้ แต่ผมเนี่ยเนื่องจากว่าไม่ค่อยมีเพื่อน <laughs> เลยอยู่คนเดียวเป็นส่วนใหญ่คุณสังเกตนะครับพวกผู้นำต่างๆของโลกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นศาสดาหรือว่าจะเป็นผู้นำอะไรต่างๆ เขาจะใช้เวลาอยู่คนเดียวเสมอ เพราะเขาจะค้นพบอะไรในตัวของเขาเวลาเขาได้อยู่คนเดียว ผมมีประโยคนึงที่ผมอยากจะฝากให้คุณได้ไปพูดกับตัวเองพูดกับตัวเองบ่อยๆนะครับประโยคนี้มันครอบคลุมหลายอย่างครอบคลุมแทบจะทั้งหมด และผมพูดกับตัวเองคำนี้บ่อยมากตอนเด็กๆคำนี้คืออะไร I am destined for great success.
I am destined for great success หมายความว่าอะไร ภาษาไทยแปลคร่าวๆดังนี้นะครับ ผมเกิดมาเพื่อประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่ ผมเกิดมาเพื่อประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่ ผมฝากอันนี้ให้คุณไปพูดกับตัวเอง เพราะว่าใช่แล้วครับ ทุกคนเนี่ยเกิดมาเพื่อประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่ ไม่มีใครในโลกนี้ที่เกิดมาเป็นสิ่งเล็กๆ ตัวกระจ้อยร่อย คุณมี power มีพลังของพระเจ้าอยู่ในตัวคุณ คุณสามารถที่จะเอามันไปใช้แล้วสร้างความสำเร็จยิ่งใหญ่ได้ แต่คุณจะต้องเป็นคนเชื่อออกไปก่อน คุณจะต้องเป็นคนใช้คำพูดนี้ออกไปก่อน คุณไม่ต้องรอนะครับ ไม่ต้องรอให้ใครมาบอกคุณบอกว่า เฮ้ย ฉันรู้ว่าเธอเกิดมาเพื่อประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่ ถ้าคุณรอคุณอาจจะต้องรอทั้งชีวิต คุณต้องเป็นคนบอกออกไปก่อนเลย ไม่ว่าคุณอยากจะได้อะไรในโลกนี้ คุณต้องเป็นคนสร้างออกไปก่อน คุณต้องเป็นคนบอกแบรนด์ของคุณให้โลกรู้ไปก่อน สร้างคำนิยามของตัวคุณเอง แล้วบอกให้โลกรู้ คุณไม่ต้องรอให้คนอื่นมาบอกนะครับ คุณก็บอกว่าฉันเกิดมาเพื่อประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่ ไหนลองพูดตามนะครับ ฉันเกิดมาเพื่อประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่ มีคำพูดหนึ่งที่จะช่วยยกระดับความภูมิใจในตัวเอง ความรักตัวเอง ให้คุณพูดได้ไปก่อนเลย เป็นอะไรง่าย ๆ ที่คุณสามารถทำได้ แล้วก็มีผู้นำทางจิตวิญญาณคนหนึ่งนะครับ ซึ่งชื่อว่า Cheryl Richardson นะครับ Cheryl Richardson เป็นผู้หญิงนะครับ Richardson ก็สะกด R I C H A R D S O N แล้วก็สำหรับคนที่แบบว่าอาจจะยังไม่ค่อยรักตัวเองเท่าไหร่นะครับ แล้วก็รู้สึกติดลบ รู้สึกจิตตกอะไรอย่างนี้เนี่ยเขาแนะนำว่าทุกๆเช้าคุณพูดกับตัวเอง I love you I really really love you นี่เป็นสิ่งหนึ่งที่คุณทำได้ทุกเช้านะครับ มองเข้าไปในกระจก แล้วก็พูดกับตัวเองว่าฉันรักเธอ ฉันรักคุณ พูดกับตัวเองนะครับ ฉันรักเธอ ฉันรักคุณ ฉันรักเธอมากๆ สิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่นักจิตวิทยาหลายคนสอนมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมอด้วย ยกตัวอย่างเช่นเอมิลคูเอเอมิลคูเอที่บอกแพทย์ชาวฝรั่งเศสนะครับที่เขียนหนังสือเรื่อง Auto Suggestion เขาให้คนไข้เนี่ยพูดกับตัวเองว่าทุกๆวันในทุกๆทางฉันดีขึ้น ฉันดีขึ้น แล้วก็ดีขึ้นจริงๆนะครับ ก็มีผลกับเขาจริงๆ Brian Tracy กูรูชาวอเมริกันก็พูดถึงให้บอกว่า I like myself I like myself I like myself เป็นอาการที่จะ raise self confidence หรือยกระดับความเชื่อมั่นในตัวเองนะครับ คุณพูดกับตัวเองว่า ฉันชอบตัวเองอ่ะ ฉันชอบตัวเอง ฉันรักตัวเอง ฉันชอบตัวเอง พูดบ่อยๆนะครับ ว่างๆไม่มีอะไรทำเดินอยู่กลางถนนก็พูดกับตัวเองแบบเบาๆก็ได้นะครับ ถ้าเกิดมีคนอยู่ข้างๆ เดี๋ยวเขาจะคิดคุณบ้า แต่ว่าถ้าคุณอยู่กับตัวเองคนเดียวเนี่ย คุณสามารถที่จะเปล่งเสียงออกมาดังได้ การที่เราเปล่งเสียงออกมาดังเนี่ยมันช่วยเพิ่มความเชื่อมั่นในตัวเองของคุณนะครับ หลายคนเนี่ยที่มาเข้าคอร์ส Speak and Grow Rich ของผม หรือเข้าคอร์สพูดของผมเนี่ย ผมสังเกตได้เลยว่าแค่เขายกระดับเสียงของเขาเนี่ย แล้วก็ยืนอีกแบบหนึ่งบนเวที ยืนอย่างสง่าผ่าเผยเนี่ยเขารู้สึกทันทีเลยว่าเขาเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าคนไหนที่ที่พูดเสียงเบาๆ พูดเสียงก้มหน้าก้มตาออกมาไม่เต็มคำนั่นแหละก็คือเขาจะไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเองไปด้วย แต่คุณสามารถ lead ได้ด้วยนะครับ สามารถที่จะเปลี่ยน ร่างกายของคุณ เปลี่ยนคำพูดของคุณ แล้วก็แสดงออกถึงการเชื่อมั่นในตัวเอง เมื่อคุณแสดงออกอย่างนั้น คุณก็จะรู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันนะครับ คุณไม่ต้องรอให้รู้สึกอย่างนั้นก่อน ค่อยแสดงออกมาทางด้านร่างกายและคำพูด อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่มาจากลูอิสเฮย์ ลูอิสเฮย์ก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นนักเขียนชื่อดัง ตอนนี้ก็เป็นเจ้าของสำนักพิมพ์ด้วยนะครับ ชื่อว่า Hay House เธอเริ่มชีวิตจากที่แบบต่ำต้อยมากๆเลย แล้วก็ถูกทารุณกรรมทางเพศตอนเด็กๆนะครับ แล้วก็แบบมีแผลในใจตลอด แล้วก็เรียกว่าเป็นเด็กไม่มีอนาคตต้องไปอยู่ในสถานกำพร้าหรืออะไรเนี่ยฮะตลอด คือเป็นเด็กมีปัญหาว่างั้นเถอะ แต่ว่าเธอถึงเวลาหนึ่งเนี่ยในช่วงชีวิตหนึ่งเธอต้องเปลี่ยน เธอตัดสินใจว่าเธอจะเปลี่ยนความคิดของเธอเปลี่ยนชีวิตของเธอ แล้วเธอเนี่ยเหมือนเป็นผู้เชี่ยวชาญในการเรื่องช่วยเยียวยาจิตใจให้กับผู้หญิงก็แล้วดังมากนะครับ ตอนนี้อายุ เจ็ดสิบแปดสิบ ได้แล้วมั้ง แต่ว่าก็ยังดูดีมากเลย แล้วเธอเป็นคนที่แบบว่ามีจิตใจดี ตอนนี้มั่งคั่งร่ำรวยมากเลย ตอนนี้ก็เป็นเจ้าของสำนักพิมพ์ที่ดังมาก แล้วก็ผลิตหนังสือแนวจิตวิญญาณ แนวช่วยคนเนี่ยมาเยอะมาก เธอเองก็พูดถึงเรื่องของ self affirmation นะครับ หรือ self talk ก็คือการพูดกับตัวเอง เธอพูดเรื่องนี้เยอะมาก แล้วก็ได้ผลเยอะมากนะครับ เพราะว่าเธอเขียนหนังสือหลายๆเล่มเนี่ยช่วยคนได้หลายล้านคน เธอให้คำแนะนำดังนี้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ self talk ว่าการวิจารณ์ตัวเองเนี่ย คนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะวิจารณ์ตัวเอง คนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะทุบตีตัวเองว่างั้นเถอะ มาทุบตีตัวเองชอบ เฮ้ย ทำไมเองโง่อย่างงี้วะ พูดกับตัวเองนะครับ ทำไมโง่อย่างงี้วะ ทำไมทำอย่างนั้นไปได้ไง ทำไมไม่ฉลาดเลย แล้วก็ตบตีตัวเอง ทุบตีตัวเอง หรือว่าถ้าเกิดอกหักขึ้นมาก็จะยิ่งรู้สึกความภูมิใจในตัวเองยิ่งเหลือนิดเดียวนะครับ คุณจะต้องทำตัวเป็นเชียร์ลีดเดอร์ของตัวเอง เป็นคนที่เชียร์ตัวเองได้ เป็นคนที่ยกระดับตัวเองได้ นี่คือองค์ประกอบหนึ่งของการเป็นคนเชื่อมั่นในตัวเองนะครับ คุณไม่ต้องรอให้คนอื่นมายกคุณขึ้น ไม่ต้องรอให้คนอื่นมาพูดให้กำลังใจคุณ คุณพูดให้กำลังใจตัวเองเลย นี่แหละคือคุณสามารถเป็นคนที่ยืนหยัดอยู่บนสองขาของตัวเองได้ และเมื่อคุณทำได้อย่างนั้นเก่งๆมากขึ้นนานๆเข้าเนี่ย คุณก็จะแผ่ขยายความเก่ง คุณจะเป็นคนที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่คนอื่น คุณพูดก็ให้กำลังใจคนอื่นได้ คุณพูดยกพลังของคนอื่นได้นะครับ ข้อนี้ผมอยากจะฝากไว้เลยว่า อย่างแรกคุณต้องเป็นคนที่ไม่ต้องรอให้ใครมาพูดให้กำลังใจคุณ ไม่ต้องรอให้ใครมาให้รางวัลชีวิตคุณ คุณให้รางวัลตัวเองตั้งแต่แรกเลย คุณพูดให้กำลังใจตัวเองได้ตั้งแต่แรกเลยนะครับ และนี่คือเหตุผลของการที่มี self talk self talk คือคุณกำลัง direct หรือว่ากำลังสั่งทิศทางจิตของคุณนะครับ สั่งทิศทางจิตของคุณว่าคุณต้องการสร้างอนาคตแบบไหน ความมันเกิดขึ้นตรงนี้นะครับ ความมันของชีวิตเกิดขึ้นตรงนี้ว่า พอคุณได้รับประสบการณ์ของการที่ว่าคุณสามารถเป็นเจ้านายของจิต คุณเพ่งจิตไปในทิศทางไหน มันก็ทำให้เกิดแบบนั้นเนี่ยชีวิตโคตรสนุกบอกตรงๆชีวิตโคตรสนุกเพราะคุณกำลังเลือกอนาคตได้เลยแค่คุณใช้นึกกลับมานึกว่าโอเคตกลงฉันอยากจะได้อะไรวะเสร็จแล้วคุณก็พูดกับตัวเองแบบนั้นบ่อยๆแล้วคุณก็มโนภาพคิดถึงเรื่องนั้นบ่อยๆแล้วมันก็จะเกิดขึ้นกันในชีวิตของคุณองค์ประกอบต่างๆที่จะทำให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นมันถูกดึงดูดเข้ามาหาในชีวิตคุณนะครับผมยกตัวอย่างอย่างเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นมาไม่นานนี้เองก็คือว่าผมอยากได้ six pack มาตั้งนานละออกกำลังกายจริงๆเคยเป็นคนเคยมี six pack นะครับตอนวัยรุ่นนะครับออกกำลังกายมากเยอะแยะมากมายเพราะว่ากลัวเตี้ยไงก็เลยออกกำลังกายว่ายน้ำ sit up ทุกวันแล้วก็วิดพื้นทุกวันยกข้อทุกวันจนแบบมีกล้ามมีอะไรแต่ว่าพอหลังจากแต่งงานนะครับตอนอายุสามสิบแมรี่บอกว่าตอนผมเพิ่งแต่งงานก็ยังเห็น six pack อยู่แต่หลังจากนั้นผมก็ไม่ค่อยเห็นมาละจำมันไม่ค่อยได้ <laughs> แต่ว่าช่วงหลังๆนี้ก็พยายามที่จะมี six pack นะครับแต่ว่าวิธีการที่ถูกต้องเอ๊ะทำไมมันยังไม่มาสักทีเราก็พยายามศึกษาแต่ก็เห็นลางๆบ้างแล้วนะแต่ว่าทำไมยังไม่เห็นเต็มที่สักทีแต่อย่างไรก็ตามก็เริ่มศึกษาหาความรู้เริ่มที่จะ attract หรือว่าเริ่มดึงดูดข้อมูลต่างๆที่ใช่นะครับแล้วไม่นานมานี้ก็ได้เจอกับเรียกว่าดารานักแสดงคนหนึ่งซึ่งเป็นคนที่ดูแลร่างกายตัวเองนะครับเขาก็มาช่วย train ผมส่วนตัวแล้วคนนี้เขาก็มีเทคนิคเจ๋งๆของเขามีเทคนิคที่ดีมากเขาเขาชื่อก๊อตจิรายุนะครับตันตระกูลก็เป็นนักแสดงคนหนึ่งแล้วก็เป็นคนที่ติดตามหนังสือของผมมาแล้วก็ชอบ self talk ด้วยเขาใช้เรื่อง self talk เนี่ยเวลาเขา train ผมเนี่ยเขาก็ใช้ self talk เก็บมาพ่วงด้วยในการ train นะครับคือเขาใช้ของเขาเองมาก่อนอยู่แล้วแล้วก็ใช้จินตนาการนะครับมาช่วยด้วยซึ่งเป็นอะไรที่ work มากๆเลยแล้วผมก็รู้สึกสนุกแล้ว happy แล้วก็ทุกครั้งที่ออกกำลังกายรู้สึกร่างกายนี่มัน fresh มันสดใสซาบซ่ามันมันสมองใช้ได้อย่างเจ๋งมากเลยรู้สึกมันสมองของเราแบบพร้อมที่จะสร้างสรรค์พร้อมที่จะ create อะไรต่างๆที่มันดีให้กับโลกนี้นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นอย่างหนึ่งก็คือว่าเมื่อไหร่ที่เราพูดกับตัวเองว่าฉันต้องการแบบนี้เนี่ยองค์ประกอบต่างๆที่ใช่จะถูกดึงเข้ามาในชีวิตของเรานะครับตั้งแต่เรื่องของเรื่องเล็กๆของการได้ six pack ของผมจนถึงเรื่องใหญ่ๆของการที่จะไปเป็น conductor ระดับโลกหรือเป็นนักธุรกิจร้อยล้านพันล้านเนี่ยผมดึงดูดองค์ประกอบมาได้หมดเลยแล้วผมอยากจะฝากเรื่องนี้ให้กับคุณคือว่าคุณต้องเรียนรู้วิธีการ direct จิตของตัวเองคือ direct ก็คือคุณเป็น director นั่นเองเหมือนคุณเป็นผู้กำกับเหมือนคุณเป็น conductor ที่กำลังสั่งการจิตของคุณแล้ววิธีการสั่งการนั้นก็คือการใช้ self talk นะครับ self talk มีอยู่ในทุก culture ทุกวัฒนธรรมนะครับเป็นการสวดมนต์อย่างหนึ่งเป็นการพูดซ้ำๆเป็นคาถาอย่างหนึ่งที่จะ build ตัวเองขึ้นมาสร้างตัวเองขึ้นมานะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับมันเรื่องอะไรที่โดนใจผมสุดๆเลยแล้วก็เป็นเรื่องอะไรที่ทำให้ผมรู้สึกถึงความทรงพลังที่เรามีอยู่ในตัวนะครับก็คือว่า the power of คำว่า I am หรือว่าคำว่าฉันเป็นฉันเป็นคนแบบไหนเวลาคุณบอกว่าฉันเป็นคนแบบนี้คุณกำลังสร้างอนาคตขึ้นมาเลยพอคุณบอกว่าฉันเป็นผู้มีความทรงจำดีคุณกำลังสร้างอนาคตแบบนั้นขึ้นมาคุณกำลังหาหลักฐานต่างๆเข้ามาสนับสนุนเพิ่มความเชื่อของคุณแบบนั้นคุณบอกว่าฉันเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในทุกเรื่องคุณก็กำลังหาเหตุผลเข้ามาเสริมแบบนั้นอันนี้ผมพูดไปคร่าวๆแล้วจริงๆพูดไปลึกเลยในแผ่นที่เรียกว่าพลังดึงดูดนะครับแล้วผมก็จะไม่พูดซ้ำเยอะมากเพียงแต่ว่าจะเตือนความจำนิดนึงถึงความทรงพลังของคำนี้ซึ่งมันเกี่ยวเนื่องกับเทคนิคของ self talk นี้นะครับ self talk ที่เรากำลังคุยอยู่นี้เวลาคุณออกแบบ self talk ของคุณเองอ่ะเวลาคุณใช้ self talk ในเรื่องต่างๆที่คุณอยากจะเป็นไม่ได้จำกัดอยู่ที่ร้อยข้อที่ผมบอกนะครับคุณสามารถใช้เป็นพันเลยยังได้เลยเป็นพันข้อเลือกไปเลยอยากได้แบบไหนเอาหมดเลยเอาของดีๆหมดเลยไม่มีข้อจำกัดนะครับไม่ใช่ได้อย่างเสียอย่างนะครับไม่จำเป็นคุณเอาหมดเลยผมอยากจะให้คุณได้เห็นตัวอย่างว่าโลกนี้เนี่ยมันมีคนประเภทที่แบบโอ้โหสุดยอดในทุกเรื่องเนี่ยมีผมเห็นมาแล้วกับตานะครับแล้วก็พอไปอยู่ใกล้ๆคนแบบนั้นเรารู้สึก inspire รู้สึกได้แรงบันดาลใจและผมก็เลยคิดว่าฉันอยากจะเป็นคนแบบนั้นบ้างให้คนไทยได้เห็นฉันอยากจะเป็นคนที่สามารถที่จะสร้างความฝันของทุกอย่างได้ไม่จำเป็นต้องเป็นคนได้อย่างเสียอย่างไม่จำเป็นนะครับฉะนั้นคุณใช้คำว่า I am อย่างมีประสิทธิภาพคำว่าฉันเป็นคนแบบไหนเวลาคุณบอกว่าฉันเป็นคนอารมณ์ดีปุ๊บเนี่ยคุณก็จะเริ่ม act แบบนั้นทันทีถ้าคุณพูดอย่างนั้นบ่อยๆนะพอพูดบ่อยๆคุณจะมีความเชื่อเออเนี่ยฉันเป็นคนมีอารมณ์ดีเป็นคนอารมณ์ดีหรือใครอาจจะพูดกับนั้นกับคุณก็ได้ว่าสมมติคุณชื่อสมศักดิ์เอ้ยสมศักดิ์เป็นคนอารมณ์ดีว่ะพอคนพูดแบบนั้นกับคุณมันจะเริ่มตอกย้ำความเชื่อคุณคุณจะเริ่มเชื่อว่าอ๋อฉันเป็นคนตัวตนของฉันคือฉันเป็นคนอารมณ์ดีฉะนั้นเวลาอะไรเกิดขึ้นมาเนี่ยมันยากที่จะทำให้คุณอารมณ์เสียไงเพราะคุณเชื่อมั่นคุณเชื่อเลยว่าคุณฉันเป็นคนอารมณ์ดีคุณลองนึกกลับไปนะครับว่ามีเรื่องไหนที่คุณเป็นแบบนี้บ้างพอคุณเชื่อแล้วมันเลยกลายเป็นความจริงเรื่องนี้ผมอยากจะให้คุณแบบว่าพอคุณนึกกระบวนการนี้ออกมาอ๋อจริงๆมัน work อย่างนี้นี่เองคุณจะได้ไปใช้กับทุกเรื่องได้ไงคุณจะได้เพิ่มความเชื่อกับตัวเองว่าอ๋อจริงๆมัน work แบบนี้จริงๆกระบวนการมันเป็นแบบนี้เอาละฉันรู้แล้วต่อไปนี้ฉันจะใช้แบบนี้กับทุกเรื่องเลยฉันจะเหมือนกับประกาศิตอนาคตของฉันเองที่ผมพูดถึงคำว่า I am เนี่ยผมจะเตือนความจำนิดหน่อยก็คือว่าคำว่าพระเจ้าเนี่ยหรือว่า the Lord L O R D Lord ที่แปลว่าพระ